ทดสอบ ของเรานะครับจะแบ่งออกเป็น 6 จุดนะครับ จุดที่ 1 นะครับ รวมทั้งชุดสืบสวน
เกมมาเหรอ
ข้าราชการตำรวจและกำลังผสม เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนปี 2558 ในครั้งนี้ นับเป็นนิมิตหมายความสงบเรียบร้อย เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิต ร่างกายและที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในการจัดงานของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะปีนี้จากการวัดเดินทางกลับภูมิลำเนาทำให้สถานที่จัดกิจกรรมสงกรานต์ประกอบกับเทศบาลนครขอนแก่น